ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระที่อ่านในอนาคตการนี้เถิด สาธุ ครับผมนั่น วันนี้อ้าววันอะไรเอ่ยวันเด็กแห่งชาติอ้าวครับ สรุปแล้วก็วันเด็กนี่วันสำคัญ ของเด็กๆนะ เด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ผู้ใหญ่ในวันนี้เป็นผีในวันหน้า อย่าไปคิดอะไรมาก ทุกคนเกิดมาตายหมด ช้าไวเท่านั้นเนี่ยนะครับ ตายแน่ วันไหนก็ไม่รู้นะ อยู่ที่ดวง อยู่ที่เรา คนไม่กลัวตายก็คือคนที่ต้องทำบุญไว้สะสมไว้ อันนี้จะไม่กลัวตายนะ คนที่ทำบาปไปเยอะๆอันนี้คนนั้นจะกลัวตาย กลัวไปจะตกนรกมั่งอะไรมั่ง และบุญกับบาปเนี่ยมันแก้กันไม่ได้นะ แต่เราก็ทำบุญได้เสริมไป เสริมไว้นะ เขาว่าคุณโจรกลับใจมันองคุลิมานไงองคุลิมานใช่ไหม ฆ่าตัดตัดฆ่าใครตะใครใครเป็นร้อยพันพัน พอหลังมาองคุลิมานก็ไปเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะอะไร ก็บุญมัน สร้างไว้มากกว่าบาป เนี่ยองคุลิมานทำบาปไปเยอะ แต่แต่บุญมาทำบุญตอนหลังอะนะ ก็เลยชนะบาปได้เอาเนี่ยว่าไปนะ เราก็ต้องพูดหลักความเป็นจริงนะ เอาเอาไปเปรียบเทียบกันนะ เดี๋ยวจะว่าแหมทำบุญทำบาปแล้วจะไม่มีความผิดโอ้ไม่ต้องกลัวแล้ว ผิดแน่ๆ จะผิดมากผิดน้อยก็ไม่รู้แล้วแต่ เอามีปกโผเล็กโผใหญ่ตามความเรียบร้อง ถูกใจอะไรก็ทักทายมาเถอะครับเพื่อนครับพี่ครับน้องครับพรสงจัดให้ วันนี้ก็ ไม่ได้พาเด็กไปเที่ยวเพราะไม่มีลูก เมียก็ไม่มีเมียตาย จบชีวิตนี้เอา สร้างแต่บุญอย่างเดียว ไม่ได้หายไปไหนแล้วกำลังถ่ายทำ มันไม่เข้าสเปคไม่เข้าที่ เนี่ยไม่ได้อีกไหม หยุดพูดนี่เขามีเสียงคลิปงานวันเด็กเขาคลื่นเลยมันน เจียวเลยฝั่งกันนู้นลงกระสาบ ตรงข้ามบ้านผมนะก็จัดงานวันเด็ก เอ้านี่หลังปูไตเนื้อนี้ดีมาก หายากนะแพงนะผ้าเนี่ย ครับเอานี่พิมพ์วัดพระแก้ว แหมผมมีเยอะแยะนะของผมเนี่ย ใครถูกใจก็ ได้เลยนะครับมาดูกัน ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก เนี่ยชมกัน ถ่ายทำสายหน่อยวันนี้นะวันเด็ก คนมาซื้อของเยอะนะครับ นี่มาดูครับเนื้อปึกนะ พระ สองพันสี่ร้อยสี่ ถึงสองพันสี่ร้อย สิบห้า ไม่ใช่สองพันห้าร้อยนะสี่ร้อยนะเออ เอาเนี่ยเอาเถอะครับเก่า ดูง่ายชัดเจน สวยงามนี่แต่ละองค์ งดงามตลาดตาหน้าหน้าเวที นะครับ มีคนชอบเยอะนะ ได้ไปก็เยอะนะ ชอบเอาไปบูชาไป นะ ถูกใจก็ทักทายมา ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกถามว่าบุญอะไรเยอะๆผมทำทาน เลี้ยงหมาจรจัดสี่ห้าร้อยตัวหลายร้อยตัวแหละ หมาแม่ลูกอ่อนนี่เยอะเลย ทำบุญทำทานไว้นะ ก็เกิดจากการที่เรา ทำไว้นานแล้วนะก็เพิ่งจะมา หลายสิบปีแล้วนะหมดเงิน ทำทานเสร็จแล้วหลังเนี่ยเขามีการสร้าง พระข้างบ้านผมนี่เนื้อดีมากองค์นี้นะ วัดบางหลวงหัวป่าร้างผมไปทำบุญเขาเรื่อยนะ สะสมเงินจากเพื่อนพี่เพื่อนๆเนี่ย พอได้ตังก็ไปทำกับเขา วัดบางหลวงหัวป่าร้างนะอยู่ของเปรมนะ ใครไม่รู้จักก็รู้จักซะ สร้างสมเด็จพุทธจารย์โตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย หน้าตักกว้างสิบเจ็ดเมตรสูงยี่สิบห้าเมตรหันหน้าไปวัดระฆังโคสิตาราม สาขาวัดระฆังสองนะ วัดบางหลวงหัวป่าร้าง สร้างกุฏิสงฆ์ สร้างหอกรองสร้างหอระฆัง เนี่ย สร้างพระอุโบสถ เขากำลังก่อสร้างเลยไปดูกัน ของเปรมนี่เองนะ อ่า เขายกที่วัดระฆัง วัดระฆังหลายสิบปีแล้วยกมานะ คนเก่าแก่เขายกมาเขาเลยทางวัดก็เลยต้องจัดสร้างไปที่ว่างเปล่า มันเป็นวัดเก่า เป็นวัดร้างวัดบางหลวงหัวป่าร้างอ้าวก็เลยที่นี่ใหม่ เนี่ยอยู่ของเปรมข้างทางรถไฟเนี่ยเห็นฐานขึ้นมาแล้วนะโบสถ์เปิดขึ้นมาแล้ว เอาไปต่ออยู่เรื่อยแหละได้เงินเยอะๆก็ไปร่วมเขา ห้าพันนึงมั่งหมื่นนึงมั่งก็แล้วแต่นะ ที่ว่าจะไปสักสองหมื่นยังดังรวบรวมเงินอยู่ ทำบุญไปเถอะครับ นะ บาปแป๊บเดียวนั่นเองอะแต่บุญเนี่ยแหมทำยาก พอพูดถึงทำบุญก็นะ ที่ก็อยากอ้าวดูเนื้อปูนเพชรทักทีจะได้ใจง่ายๆใจสะดวกสะดวก ปูนเพชรแท้เลยสวยงาม องค์นี้นะโอ้โหหากัน เป็นดินตะพริก ท่านดูให้ดีนะเนื้อปูนเพชรแท้ๆดูอย่างนี้นะดูให้ดีนะ จัดเจัดให้ชม แกง เนื้อเป็นหินหินอ่อนยังไงอย่างนั้นเลย ข้างหลังไม่มีอะไรด้วยนะข้างหลังก็เรียบด้วย เนื้อปูนเพชรเอาไปผ่านไป เอา เนื้อเนี่ยนี่นี่เนื้อผงธรรมดา นะครับ ผมส่งก็จัดให้ชม เลือกดูเอานะครับ องค์ก็ไม่แพงหรอกถามถ่ายก็ได้นะอ้าวดูเนื้อพิเศษทักองค์ นี่พิมพ์พิเศษเนื้อพิเศษ เนื้อปูนเนี่ยแหละแกงเป็นหิน ประดุจงาช้างเลยก็แล้วกันข้างหลังได้ดูนะ แบบนี้เมื่อวานใครจองไว้องค์ไม่รู้นะ รู้สึกจะเป็น พระหรือไงเนี่ยเอา เดี๋ยวพระสงฆ์ก็ เก็บไว้ให้นะ จองไว้เก็บไว้ให้นะมารับมาไป กี่องค์ก็ได้นะ นี่นี่นี่พิมพ์จักรพรรดิเอาว่ากันไป จะให้ดีดูพิมพ์ปกโพพิเศษทักองค์นะ อืม เอาโพเล็กนะโพสวย นี่องค์นี้สวยนะ ใครเอาไปแล้วละหลายองค์นะพิมพ์เจดีเดี๋ยวดูพิมพ์เจดี องค์นี้ก็สวย ผิว ผดอ่าไอ้นี่มันเกตมันตูมเลยเนี่ยเนี่ยโอเจดีองค์นี้นะ นะเนี่ยไม่ง่ายเนี่ยเนี่ยนะ เก่าแก่งนะ หายากพิมพ์ พระชุดนี้ก็บอกกลม ไม่มีแล้วนะมีมีน้อยองค์ ข้างหลังเนี่ย หลังที่แตกลายงาช้างเลยเนี่ยนี่ดูเนี่ยเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ยพรสงฆ์ก็ แบ่งปันทุกคนนะ แต่บอกว่าพระยุคต้นวัดระฆังอะไรเก่าๆก็แล้วแต่ท่านจะเรียกแต่ผมได้มาในยุคของ ผู้ที่ให้มาก็บอกว่า สองพันสี่ร้อยสาม เอ้ยขออภัยสองพันสี่ร้อยสี่ถึงสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เนื้อหาเขาก็บอกอยู่แล้วเก่าระดับนี้ร้อยกว่าปี ดูเอานะครับเนี่ยสวยงาม วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ นี่เรียกกันง่ายๆแล้วว่าพายุคนี้แล้วก็โอ้โห เอาเนื้อกลางใส คล้ายกับความกังขา จัดให้ชมกันตาม เดี๋ยวดูเนื้อผง ขรุขระปลุยๆสักองค์หนึ่งเอา มีหลายเนื้อนะหลายพิมพ์หลายเนื้อนี่เอาเนื้อกายศาสตร์หนึกนุ่มอะไรงั้นไปงั้นนะ อ่า เนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละนะ แล้วแต่พิมพ์ก็แตกต่างกัน ช่างเขาแกะพิมพ์สวย อ่าดูนูเนื้อเนี่ยเนื้อปูน เนื้อปูนแห้งเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเขียวปีปี หนึกนุ่มนะแต่ปูนแห้งเอา หยิบไปชมเนี่ยอ้าวแป๊บเดียวจะหมดเวลาแล้ว ไม่กี่นาที อ้าวนี่เนื้อ เนื้อผงพิเศษเลย เยอะว่าถ้าจะเป็นยุคเก่าเลยก็แล้วกันนะ สวยงาม นะบางองค์ก็ว่ามีเม็ดเหล็กไหลอยู่ด้วยจริงเปล่าผมไม่รู้นะ เอากังไสอีกสักองค์เอา กังไสจะเป็นลักษณะนี้นะ เม็ดเหล็กไหลจะมีเม็ดดำๆอยู่ในองค์ว่าโหองค์หลายสิบล้าน องค์นี้มีเปล่าไม่รู้ได้ดูที่ไหนองค์นี้ เนื้อกังไสก็ผิวก็แบบแบบเม็ดเขากังไส เอ้ยไม่ใช่เนื้อเผงเหล็กไหล เนื้อก็จะเป็นแบบนั้นอ้าวนะครับ ในนี้จะมีเปล่าไม่รู้ให้ดูก่อนกำลังหาดูเนี่ย เคยเจออยู่นะ แต่ไม่รู้ใครเอาไปแล้วเปล่ายังไม่รู้นะ เดี๋ยวหลังจะตะคัดมาให้ดู นะไม่มีเวลาคัดบอกตรง เพราะเรา อยู่คนเดียว ขึ้นบ้าน ข้างล่างก็เปิดร้านขายของ จะปิดร้านก็ไม่ ไม่ใช่เรื่องง่าย นะนี่สวยงามนะนี่พระชุดนี้นะ จัดอยู่ใน ชุดพิเศษแล้วกันนะครับ ถูกใจก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก งดงาม ตามท้องเรื่อง พิมพ์อะไรนี่พิมพ์พระแก้วสวยงามนะ นะ พิมพ์อะไร นะครับก็ถูกใจก็จะว่าแหละนะได้ตังไปผมก็ทำหลายส่วนส่วนแรกก็เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัด นะที่เลี้ยงไว้เยอะแยะนะบางคนเพิ่งจะดูคลิปใหม่ๆ สงสัยไปเยอะ หลายร้อยตัว ตัวที่สองก็จะไปทำบุญเนี่ยวัดบางหลวงเขาเนี่ยหลวงป่าร้างร่วมสร้างกับเขานะ ไม่ได้เอาพระเขามาออกหรอกแต่ผมมีใจเมตตาเพราะอยู่ใกล้บ้านผม มีใจศรัทธาไม่ใช่เมตตา แต่จะร่วม กับเขาแหละนะครับ มีใจศรัทธา ทำไมศรัทธาไม่ไปทำนี่เรามีใจศรัทธา นำสมเด็จโตมาให้ชมกันแล้วแหมจะไม่ไป ไม่ไปทำร่วมกับเขาก็จะกระไรอยู่นะครับ ของมันอย่างนี้ก็อยู่ที่เราตั้งใจ บูชาศรัทธา กราบไหว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสมเด็จ นะพิมพ์คมกริบนะฐานเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย จัดอยู่ในชั้นยอดเลยแล้วแล้วกันนะครับ พระองค์นี้ต้องใส่ตลับเพชรทำมั่ง ตลับทองมันจะน้อยไปหน่อยนะ เป็นตลับเพชรที่สวยเลยดูให้ดี ข้างหลังนี่แตกลายงานเลย เก่านะทุกองค์เนี่ยอยู่ในยุคเดียวกันหมด หนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกสองพันสี่ร้อยสี่สองพันสี่ร้อยห้าสองพันสี่ร้อยหก หยุดแล้วไปสองพันสี่ร้อยแปดสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า หยุดช่วงในสมเด็จพระเจ้าจุลจอมเกล้าขึ้นชองของราชไงรัชกาลที่สี่กับสวรรคตก็ทำพระชุดนี้แล้วก็สวรรคต ร่วมกัน กับรัชกาลที่ห้าก็สานต่อ เนี่ยเนี่ยข้างหลังแตกเป็นรายงานเลยนะแต่ละองค์ แก่ง การผสมพระจะคล้ายคลึงกันเพราะช่างสิบหมู่เป็นผู้ทำ นะระเบียบ เนี่ย ไม่ใช่ช่างชาวบ้านนะเป็นช่างสิบหมู่เป็นผู้แกะพิมพ์เป็นผู้ทำเป็นผู้ นะฮะทำถวาย พระจุลจอมเกล้าเนี่ยแล้วก็ มาเปิดในยุคนี้แหละเราได้เห็นได้ชมกัน วันนี้เป็นวันดีด้วยนะครับ อ้าวทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาดูผงแป้งนี่ทะลุไปดานขึ้นมา ขออภัยผงปูนไม่ใช่ผงแป้งเนี่ยเนื้อจะเป็นหินเลยนะ มาได้สักองค์อย่างเงี้ยใครก็ขึ้นคอนะ เขาเรียกว่าเจ้าพระคุณเอ้ยเลยเนี่ยนี่ผง ปูนทะลุไปดานขึ้นมาท่านดูเอานะครับสวยงามขนาดไหน อันนี้เขาเรียกว่าจัดจะพิมพ์องค์องค์ลงพุทธเนี่ยว่างั้น เขาก็ทำล้อเลียนเลียนแบบกันแล้วแต่ สร้างมาคล้ายคลึงกัน นะครับร่ำรวยนะครับโชคดีขอบคุณ อาจารย์เชนะอย่าลืมพี่สมนึกพี่เสน่ห์ อย่าลืมพระอรหันต์ พระในบ้านนี่องค์นี้ผมขยะศาสตร์เนี่ยเนื้อใจเงี้ย พระอรหันต์พระในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่ อย่าลืมผู้ที่มีน้ำใจไมตรีมีพระคุณต่อกันนะ คนไม่เนรคุณคนเนี่ยถือว่าดีที่สุดในโลก การเนรคุณหรืออะไรเนี่ยหักหลังกันเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ไม่ดีนะแย่ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยจะลืม นะทำความดี เช้าทำบุญใส่บาตรบำรุงพระศาสนา พวกเราจะอยู่ได้นะ แล้วก็อย่าลืม นะดูแลคุณพ่อคุณแม่ คนที่รักเราเลี้ยงดูเรานะ อย่าลืมนะครับตรงเนี้ย ดีมากๆดีที่สุดในโลกเลยนะครับดีกว่าไปทำบุญที่ไหนแต่ที่ไหนเลยดูแลพระอรหันต์ คุณโยมมาใส่บาตรฉันทุกวันพระเขาว่านะ อืมได้ดูแลพระที่บ้านหรือยังพระที่บ้านอะไรวะ หันไปมาอ๋อก็คุณพ่อคุณแม่โอ้คิดขึ้นได้ เออก่อนที่จะใส่บาตรอาหารหวานข้าวมาให้ฉันนะนะโยมนะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะดูแลพ่อแม่ก่อนพระต้องว่างั้น พ่อแม่คือทำให้เรามีกินมีใช้เกิดมาเป็นผู้เป็นคนเป็นตัวเป็นตน ถึงเขาจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ทำให้เรามีวันนี้ได้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาวันนี้วันเด็กแห่งชาติขอให้จะมีความเจริญเด็กดี เป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ ผู้ใหญ่ในวันนี้เป็นผีในวันหน้าเด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ